สวัสดีค่ะ แตงโมพารวยขอสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ แตงโมกับยิ้มค่ะ ได้รับมอบหมายค่ะ งานมาวัดป่าสาสนุบลวรารามเนาะค่ะ ค่ะนี่อยู่ข้างหน้านี่ก็เป็นหอฉันเนาะค่ะ ที่พระอาจารย์ค่ะ แล้วก็พ่อพี่น้องค่ะ ได้ร่วมแรงร่วมใจค่ะ ปัจจัยร่วมเฮ็ดร่วมถวายค่ะ ค่ะ พระอาจารย์ก็ลงมือทำเองกับมือเลยเนาะค่ะ ค่ะอย่างสวยงามค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะยิ้มสวัสดีค่ะสวัสดีเอฟซีค่ะ
รวมรวมสร้างมากครับผม สุขมันมาน้ำกันทุกคนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับเป็นภาพบรรยากาศสวยงามครับบริเวณวัดนะครับ ครับแบบยืนซูมให้เบิ่งครับ เป็นผู้หินใหญ่ครับสร้างมากครับกราคาหลายบาทพอสมควร
เอ้า ข้างบนคืองามแท้ยิ้ม
งามครับผม
อืม
ครับก็ปูนปั้นที่เราครับปั้นเป็นตั้งครับผม
ค่ะ
ตั้งอย่างสวยงามครับ
โอ้คือสิรับรับน้ำหนักหลายเดะนี่เอาหิน
ครับผม
เพราะว่าอยู่ในช่องเหล็กนี่เป็นหิน
ครับอาจารย์เป็นนิมิตออกมาครับเป็นส้มนั้นเป็นผู้ยึดหลังคาครับกันจุดกันพัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับก็เป็น ที่นั่งพระสงฆ์ครับข้างบนครับ ครับก็ยังสวยงามนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับก็เป็น พ่อแม่น้องครับสายบุญครับโลโลเทศนะครับที่ได้ ซอยกันที่กันสร้างครับก็ถือว่าเป็นบุญบารมีของผู้หอมวัดเป็นก็เป็นสะพานบุญใหญ่ครับพาลูกศิษย์ลูกหาได้เฮ็ดได้สร้างครับ
ค่ะ
พระ พระทั้งวัดเลยครับนี่เป็น เฮ็ดเอง
ค่ะ
ครับแบบบ่ได้จ้างสร้างนะครับเนาะครับถึงแม่ซี่ครับก็คือว่านะครับพระอาจารย์หรือว่าลูกศิษย์ทั้งวัดเพิ่นก็เป็นร่างกายมนุษย์เฮ็ดไปก็มีเจ็บไข้ได้ป่วยไปนำเฮ็ดงานหนักที่แต่โง่บางมื้อหกทุ่มก็บ่ได้พักผ่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมบางมื้อก็บ่ได้อยู่ได้เศร้าครับก็ คือว่าเพิ่นอยากเฮ็ดเองแต่แม่แตงโมก็สิได้เพียงทรัพยากรได้เพียง
ค่ะช่วงนี้พระอาจารย์บ่สบายบ่ ค่ะ
อ่าโอ้ก็สิได้ลดค่าใช้จ่ายลงว่าซั่นว่าครับ
ค่ะ
ครับ พระอาจารย์ก็เป็นไข้ที่กันนี่
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สายบุญ ทุกผู้ทุกคนค่ะบ่ว่าจะเป็นทางไกลและทางไกลค่ะ สายทำการทำงานเนาะค่ะ แตงโมพารวยขอสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายค่ะ
สายบุญของกู ครับทุกผู้ทุกคนครับให้เกิดเกิดเกิดมานเกิดรำเกิดด้วยครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับผม
ค่ะ ค่ะ
อย่างสวยงามครับอืมแอดยิมไทยทางด้านหน้าให้เบิ่งครับก็เฮ็ดบ่ประมาณเดือนหนึงอันนี้แตงโม
ค่ะ
ครับถือว่ารวดเร็วเลยครับนี่
ค่ะ
ครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นไข่ไปหลายบ่ว่าจะเป็นแม่ชีหรือว่าเป็นพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์เว้าเสียงฮอดบ่มีเสียงอันนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับแอดยิมก็ได้ไปกราบคารวะพระอาจารย์อ่าอยู่เมื่อกี้นี่ครับเอาป้ายมาป้ายกับป้ายบุญกฐิน
ค่ะ ค่ะ
ครับที่แรกว่าจะตั้งป้ายเดียว
ค่ะ
เออพระอาจารย์ว่าเอาป้ายนี่ไปตั้งใส่ซั่นเอาไปตั้งข้างหน้ารถอันแอดยิมซั่นว่าแอดยิมก็จะเป็นธุระไปตั้งป้ายอีกคือเก่า
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่ากันเอาไว้นี่ก็สิลูกศิษย์ลูกหาก็บ่บ่บ่ค่อยเพิ่นบ่ค่อยมีเพิ่นก็บ่มียากเวียกเนาะ
ค่ะ
ก็ต่างคนต่างมีภาระก็คือจังสีที่เพิ่นก็ไปหลายทาง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมอ่าแอดยิมก็สิเป็นธุระไปตั้งให้อีกคือเก่าให้มันเละ
ค่ะ ไปตั้งป้ายเนาะค่ะขั้นตอนต่อไปก็เป็นป้ายค่ะ
ตั้งป้ายเป็นป้ายที่สองบัดนี้ ครับป้ายแรกเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเป็นป้ายที่สองจะไปตั้งอีก
ค่ะ
ครับอ่ะก็ขอ เอฟ ซี สายเลขเด็ดๆตัวใดครับก็รอติด
ค่ะ สวัสดีค่ะยิ้มสวัสดีค่ะ
อ่า ครับสวัสดีครับอ่ายิ้มกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับอ่าเป็นช่วงที่สอง
ค่ะ
ครับว่ามันเสร็จภารกิจแล้ว
ค่ะ
ครับตั้งป้ายหนึ่งเสร็จแล้วครับแอดยิ้มกับแตงโมก็ได้เข้าไปวัดสาธุนบทวรามครับเอาน้ำสมกับน้ำไปถวายพระอาจารย์ทึ่งป้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ทั้งวัดทั้งพระอาจารย์ก็ได้บอกว่าอันเอายิ้มคือว่าเอาติดมันแล้วรถว่าซั่นว่า
ค่ะ
เพราะว่าอยู่ทางวัดมันก็ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็ยากเพิ่นเนาะก็ยากทำการทำงานบ่ได้ออกมาครับแอดยิมได้มาเป็นธุระครับสิมาตั้งป้ายที่สองให้อีก
ค่ะ ค่ะ
ครับเอาบนเอาล่างรถ
ค่ะ
เพราะว่าบนเอาไปแล้วเด้งวดที่ผ่านมาอันป้ายที่ผ่านมา
ค่ะ
ป้ายนี่สิขอล่างจากกู้ตาบัดนี้
ค่ะ
สิขอทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ก็ได้
ค่ะ
ให้เพื่อ เอฟ ซี นำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอ่ะมาไปตั้งป้ายนำกันว่างวดนี้ปู่สิให้บนให้ล่างบ่
ค่ะ
ครับเพราะว่ามันเป็นงานให้ปู่เด้
ค่ะ
ครับอ่ะ เอฟ ซี ก็อยู่ทางบ้านทั้งที่ทำการทำงานครับงวดนี้หนึ่งโอสิบหกตุลาคมนี้ครับก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับอ่าแอดยิมก็มาทำงานให้แม่ครู่นะครับเนาะครับก็คือว่าเฮ็ดให้ปู่ตาเฮาคือเก่าครับให้สุขๆมันๆนำกันอย่าลืมสิบเจ็ด สิบเก้า เจ็ดเก้านะครับเด้อครับงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมอ่าแตงโม ครับเป็นป้ายที่สองครับอ่าเดี๋ยวเอาตัวท่านนี่แหละครับเพราะว่ามาจากทางคุณสีเดียวเห็นนะครับเพราะว่า เอฟ ซี มาจากทางอำเภอบันดุงเขาอุดรครับก็สิได้เดี๋ยวเห็นสร้างชัดเจนนะครับเนาะ ครับ
บ้านผือบ่แม่นบ้านดุงค่ะยิ้ม
ป้ายแรก ตัวนั้นป้ายบน
ค่ะ
ตัวนี้ป้ายล่าง
ค่ะ
เดี๋ยวสามตัวบนสองตัวล่างด้วยครับเรื่องวันนี้ก็ได้
ค่ะ
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับยืนคู่กันที่เขา ครับ อ่า ครับ ให้เด็กคุณเขียวเลยครับนี่ครับชีวิตนะครับเนาะแล้วก็แม่คู่ของมวลเฮา
ค่ะ
ครับอันนี้ยิ้มเลยครับเด้อครับอ่ะสามคนครับ ครับผม อ่าวันที่สิบหกตุลาคมในสุขๆมันๆครับเดี๋ยวแอดยิ้มมันไอเดี๋ยวรักมาตอกยังมาเก็บมาตรฐาน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเข้าจังหน่อยเลยครับเด้อ ครับไปยังไง เดินยางมากครับแต่มู่เวนหงมาทันว่า ครับเอาเป็นป้ายที่สองครับเนาะ
เออ
ครับ เพราะว่าติดป้ายแรกแล้วครับที่แรกก็เมื่อกี้นั่นแม่ครูวานเขาไปวัดไปในยูสันวา ครับก็ได้เลยสิมาติดนี่พระอาจารย์ว่าไปติดข้างหน้าเลยครับ เวลาที่ไหนที่เจ้านั่นแหละ ครับเพราะว่ามันได้เฮ็ดแล้ว ครับทั้ง วัดเพิ่นก็สิยากเพราะว่ามีงานหลายอย่างในแต่โม ครับพระอาจารย์เพิ่นก็ได้สร้างศาลาอยู่เฮ็ดศาลาอยู่ ครับ ครับเป็นป้ายที่สองครับของ อันนี้เพิ่นที่เขาอุดรเดี๋ยวมาเห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ ครับเห็นชัดเจนนะครับเนาะครับผม ครับป้ายบุญกฐินครับนี่หมอลำคณะดังนี่แตงโม
ค่ะ
ครับ หมอลำสามสไตล์ว่าซั่นว่า ครับเบิ่งหางเคียงนี่มีแต่ผู้เป็นตะยิก ครับเอ้ย ครับหางเคียงก็ได้ ครับ
หน้าตะเลาะแต่แหละอยู่ติ
หน้าตอเลาะเตะเละอยู่นี่ ครับ ครับ มีแต่วัยรุ่น ครับ เป็นตะฮักครับอันนี้หางเคียง
ค่ะไปหมอลำค่ะ คุณยาย
หางเครื่องคันนี้มาจากคุณเด้
หนองบัวลำภูค่ะ
หนองบัวลำพูหนองกระซ้อเพิ่นว่าแม่นมันไอ้บ่ไกลกันนี่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับอ่าคุณยายมาอีกแล้วคุณยายมายืนที่ผมอีกก็ได้ครับ ดีใจว่าแม่ยาย ครับอันติดป้ายบุญกฐินแม่แม่ยายครับกันไปนี่ล่ะ ครับวันที่ห้า อ่าพฤศจิกา ครับทีนี้หมอลำเมืองเก่า พอสาธิตท่องจันทร์ ครับสาธิตท่องจันทร์ ครับบุญกฐินครับ ครับ อันยิ้มจะมากินกับปุ่นน้ำเด้อเป็นไงเด้อ อยู่อุดรที่เป็นไงนี่มาติดป้ายให้ ครับ หมอลำดังไม่ใช่หูจักว่าพญาสถิต ครับปีสาธิตท่องจันทร์เนาะครับเนาะ วันที่หานะไม่ไงเด้อ หาตุลา ลงท่านหลายได้ไหมไง
หลายสิบปี
ฮะ
หลายสิบปี
หลายคู่ปีค่ะ
ดีป่ะครับ โอ้ครับผม ลงท่านหลายสุปีเป็นบุญกฐินนะไม่ไงเนาะ
โอ้แต่แนวสิกิน
ครับ
สิกินนะ
มีหมอลำให้เบิ่งพร้อม
ค่ะสำหรับหมอลำเนาะค่ะ ก็เป็นตอนกลางวันเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาค่ะ หมอลำบุญกฐินค่ะ เป็น แสดงอยู่ช่วงกลางวันค่ะ
หลาย
โอ้นางลำกันหลายติไม่ใหญ่
ค่ะ
ครับ อันนี้ได้เลยครับใหญ่ก็ได้
บ่
โอ้ยนี่แหละครับ เดี๋ยวมาแรงไปงาม เป็นยังแตงโมมาพิเศษสิฮะ
บ่ล่ะเอาแนวทางให้ เอฟ ซี ค่ะ
สามปีนี่โอ้ย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้มาติดป้ายค่ะ ที่แม่ครูมอบหมายให้ยิ้มกับแตงโมค่ะ มาติดป้ายอยู่วัดป่าสาธนบุญวรารามเนาะค่ะ มาบอกบุญพ่อแม่พี่น้องค่ะ บุญกฐินเนาะค่ะ วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ ค่ะมี ค่ะ วันที่ห้าค่ะ
เรียบร้อยแล้วแตงโม
ค่ะ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับเนาะ
ค่ะ
ครับการตั้งป้ายแล้วทั้งสองป้ายครับ
ค่ะ
ป้ายหนึ่งกันแล้วแล้วครับป้ายสองกันแล้วแล้วครับ
ค่ะ
กลับมาทางด้านบ้านผือครับอำเภอบ้านผือครับจังหวัดอุดรก็เห็นชัดเจนเลยครับเด้อวัดศาสนบุญวัดละลับ บ้านเทียมอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีห้าพฤศจิกายน ครับห้าพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกแต่ว่าเดือนที่ผ่านถึงวันที่ผ่านมาแอดยิมแตกด้วยนี่
ค่ะ
ครับหกหกหนึ่ง
ค่ะ
ครับแตกแตกล่างครับงวดนี้ครับมาลุ้นไปครับยิมว่าตัวเลขขององค์ปู่ตาแม่ชีขาวเข้าครับจะเข้าบนเข้าล่างบ่ครับก็รอติดตาม คุณยายแล้วมัน
ค่ะ
ครับว่าที่เป็นบุญไปท่านเขามาถางหญ้าพูดได้ว่าถางทางทางให้แล้วครับเรามันว่าที่เป็นบุญเดือนนานี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับไก่มือจ่อมือเข้ามาแล้วครับที่ท่านใดจะมาร่วมบุญนะครับเนาะก็ มาได้ครับที่วัดสาธนุบุญวัดละลาบบุญสองวัดแตงโมมือนั่น
ค่ะ
ครับมีทางวัดป่าบันเอ่อเอ่อวัด วัดป่าวัดปูเทศท่อง
ค่ะ
ครับแล้วก็วัดสาธุบุญวัดละลาบสองวัด
ค่ะ ค่ะทางวัดปู่เททองเนาะค่ะ แม่ครูก็ได้เอาป้ายไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะยิ้ม
ครับป้ายไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่านี่ยิ้มมาเป็นธุระกับแตงโม
ค่ะ
กลับมาติดป้ายสองฝั่งเลย
ค่ะ
ครับแต่ยังสวยงามนะครับเนาะอ่า
ค่ะ
แต่แตงโมมียังเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะก็ยิ้มก็ค่ะ ขอตัวลาพ่อพี่น้องเข้าไปก่อนค่ะ เพราะว่าจะได้กลับบ้านค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับขอตัวลาไปกลับบ้านครับว่าว่าจะไปขึ้นหอตอนนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอ่ากลับมาตั้งแต่เช้าเขาง่ายกับข้าได้กินอยู่
ค่ะ
ครับผมอ่าสุขๆมันๆน้ำกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว